เป็นที่ทราบกันดีว่า Toyota Fortuner คือเบอร์หนึ่งของ PPV ที่มียอดขายสูงสุดในไทย หากดูที่ตัวเลขยอดขายรวมตลอดทั้งปี แม้มีโมเดลใหม่อย่าง Isuzu MU-X ที่เป็นคู่แข่งรายสำคัญก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถสู้ยอดขายของ Toyota ได้นะครับ ถึงแม้ Fortuner จะอยู่ในช่วงปลายอายุแล้วก็ตาม แต่จากยอดขายในไทยเดือนล่าสุด คือมิถุนายน 2565 Toyota พลาดท่าให้กับ Isuzu จนได้นะครับทำให้อันดับร่วงลงมาอยู่ที่ 2 ของกลุ่ม ส่งผลให้ Isuzu MU-X ก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในยอดขายเดือนดังกล่าวโดยปริยาย จากตัวเลขยอดขาย PPV เดือนมิถุนายน 2022 อันดับหนึ่งได้แก่ Isuzu MU-X 1,564 คัน อันดับ 2 ตกเป็นของ Toyota Fortuner 1,454 คัน หากดูเฉพาะ 2 ค่ายนี้ พบว่า Isuzu มีตัวเลขการขายเป็นปกติแบบนี้ทุกเดือนนะครับ ต่างไปจาก Toyota Fortuner ปกติจะมียอดขายประมาณ 2,000 คันต่อเดือน แต่เดือนนี้ทำได้เพียงพันกว่าคันเท่านั้น ในส่วนอันดับ 3 ยังคงเป็น Mitsubishi Pajero Sport 671 คัน อันดับ 4 Ford Everest 396 คัน ซึ่งยังเป็นยอดขายรุ่นเก่าอยู่นะครับ และสุดท้ายอันดับ 5 Nissan Terra จำนวน 101 คัน สำหรับการอัปเดตในตลาด PPV ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ เริ่มจากโฉมใหม่อย่าง Next Gen Ford Everest ที่มีการเปิดตัวทำตลาดทั้งหมด 4 รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ 1,330,010 บาท ถึง 1,850,010 บาท จะเริ่มส่งมอบรถให้ลูกค้าอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner จะมีการเปิดตัวรุ่นปรับออปชั่นประจำปี รวมถึงเวอร์ชันพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปี Toyota ที่ใกล้จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้แล้ว ทางด้าน Mitsubishi Pajero Sport Nissan Terra และ Isuzu MU-X ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการอัปเดตตัวรถแต่อย่างใด หากมีความคืบหน้าเราจะรายงานทันทีนะครับ และเป็นที่จับตาว่า Isuzu MU-X จะสามารถทำยอดขายแซง Fortuner ได้นานแค่ไหน ในขณะเดียวกัน Toyota จะทำยอดขายในระดับ 2,000 คันได้อีกหรือไม่ ถือว่าเป็น 2 ค่ายที่มีการแข่งขันดุเดือดที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับ ส่วนยอดขายตลอดทั้งปี 2022 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน แต่ละค่ายจะมีตัวเลขดังนี้ครับ